พี่สบาย เอาเปรี้ยวๆใช่ป่ะ
จ้าตำตำตำอร่อยอร่อยเด้อ
เออเอาจะให้
ไม่ใช่ว่าสามคนสามครกพยายามให้ได้กินรสชาติเดียวกันให้ได้
จะพยายาม จะพยายามให้อร่อย อันนี้ปลาร้าใครปลาร้า ไหมหรือเปล่าใช่
อ่าโฆษณาให้เขาด้วยเหรอ
โฆษณาเออต้องใส่โฆษณาเผื่อจะได้ เผื่อจะได้ค่าโฆษณา
เอานางฟ้าด้วยไหมหรือว่ากลัวเหม็นคาว
มันไม่มีใครดูหรอกพี่สบาย
<laughs> ดูดูดูพี่ดูทุกวันเลยวันละสองสามรอบ
เนาะ พี่สวย เอาไหมนางฟ้านางฟ้าก็มี
มันไม่มีคนดูหรอกค่ะมันก็เลย
อ๋อวันนี้ก็เยอะแล้วเป็นพันวิวแล้วจะเอายังไงอีกล่ะ
มันแม่นดิพี่สบายหนูแล้วว่าเห็นวันนี้ไม่มีคนดูเลย
อืมวันศุกร์เฉยๆหรอก เขาไปช้อปปิ้งกัน
พี่ติ๋มใส่น้ำตาลไหม
นะ ใส่ไอ้นู่นไง
อ่าใส่น้ำเลย
ปาดนางทำเมนูตั้งสามอย่าง ทำได้ไงเนาะ
พี่สบายหนูขอช้อนหน่อยได้ปะ แม็กซี่ ใส่อันใส่ใส่น้ำ
ใส่น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งนะคะ
คนสวยใส่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง อ้าวทำไมมัน
นางไม่กินชูรส
ทำไมมันหลายช้อน
แต่ว่าปลาร้าไหมเขาก็อร่อยแล้วไม่ใส่ชูรสก็อร่อยจ้ะ
พี่สบายมันใช่เหรอให้หนูตำเนี่ย
อืมพยายามให้ได้ สิ
โอเคเอามือเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เอามือเอามือของงั้นขอเอามือ
เอามือเลยเอามือเลยคนสวยล้างมือสามรอบแล้ว
ขอเอามือ ยังไม่ได้ล้างมือไปเข้าห้องน้ำมา
อืม อืม
พี่ติ๋มใส่หมดเลยหรือเปล่า
แล้วแต่
พี่สบายใส่หมดเลยหรือเปล่า
ไหนขอดูสิ เออ ทำไมเยอะจัง
มันเยอะเนาะทางนั้นเอาแค่นี้นะ
อาหารทั้ง อาหารไทยสามอย่างอาหาร
ลาวสามสามสี่อย่าง
<laughs> อาหารไทยอาหารฝรั่ง
พี่สบายมาส่องโคกดู
โอ้สวยสวยสวยโอ้หนุนอะฝีมือน่ะคนสวยตำ
สี สีมันจะกินได้หรือเปล่าล่ะ
อืมสวย เออ <laughs> ครั้งแรกครั้งแรกจะพยายามตำให้กินได้สามคนสามครก
มันใช่จะกินให้หนูคนเดียวเหรอเนี่ย
โอ้อะ เออครกหนึ่งสามคนกินให้ได้ปกติจะทำสามคนสามครกพวกเราตำส้มตำไม่เป็น
เอาชิมแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวขอชิมก่อน
อืม
ยุบหลัง ไส้กรอกเราไหมไหม
พี่ไหวชิมไหมหรือว่าหนูชิม
เอาตัวเองนั่นแหละชิม อืม
อืม
พยายามให้ได้นะให้ได้สามสาม
อืมคือนี่คือรสชาติของตัวเองใช่ไหม
ไม่ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว แต่หนูว่ามันจะรสแบบ หวานหวาน
หวานหวานเค็มๆเปรี้ยวๆหน่อยหน่อย
จะเป็นรสพี่ติ๋มนะเนี่ย พอแล้วเนาะพี่สายมาชิมให้หน่อย
อืม
พี่ติ๋มชิมมา
ขอแต่นั่นแหละ
พี่สบายชิมให้นางหน่อยหนูทำไข่มุกอยู่
อร่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเห็นใส่มะนาวพี่กะแล้ว
ชิมให้หน่อย
อร่อยละไหน
มา พี่สายไปชิมให้หน่อย อ่ะสองนาทีกว่าแล้วจะมีคนดูเหรอเนี่ย
ไหนขอดู
อ่ะดูตูดพี่ติ๋มเนี่ยอ่ะ
ส้มตำนี่นะสองนาที
ปั๊ด พวกเราตำ พวกเราตำสามคนนี้ไม่มีน้ำเลยเนาะ
เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะตำเป็นกันนี่ฮะ ฮัลโหล
อืม
เมื่อไหร่จะตำเป็นกัน
มะเขือเทศน่ะมันเอาน้ำออกได้หรอ
ไม่มีน้ำเลยพวกเราตำ
พี่สบายไม่กลัวโควิดเหรอช้อนหนูนั่นน่ะ
ติดก็ติดกันแล้วเนาะเออพี่สบายรองเท้าที่เราไปซื้อด้วยกันน่ะ
ทำไม
ร้อยสี่สิบห้ายูโรแฟงดูในอเมซอน เราซื้อร้อยพี่พี่ซื้อร้อยหกสิบเก้า
ถูก ห้าสิบเก้า ร้อยหกสิบเก้าเอาเถอะ
แม่ง
เออ อืม
ไม่แต่ว่าธรรมดา
นก
อร่อยยัง
เพราะว่าเขามีคนขายไงเขาต้องจ้างพนักงาน
โอเคพี่สบายปิดคลิปให้หน่อย
อร่อยอยู่นะคะ
กินได้ใช่ปะ
นะ อืม
พี่สบาย
เปรี้ยวพอดี
โอเคค่ะ ดู
พี่สบาย
อร่อยแล้วแหละ